ลิเก กุ้งสุธิราช ขอโทษเพิ่งเคยเจอเล่นไม่จบงานแรก หลังชาวบ้านโวยเสียงดังสนั่นวัด ลิเก กุ้งสุธิราช ขอโทษเพิ่งเคยเจอเล่นไม่จบงานแรก หลังชาวบ้านโวยเสียงดังสนั่นวัดขอบคุณแฟนๆที่เสียสละเวลาเดินทางมาหวังว่าคงไม่เจอแบบนี้อีก หลังจากกลายเป็นประเด็นดราม่าเมื่อเพจอยากดังเดียว จัดให้รีเทิร์นพาร์ท6โพสต์เรื่องราวที่เกิดขึ้นยังวัดแห่งหนึ่งเมื่อเจ้าอาวาสจัดให้มีคณะลิเกดังเล่นในงานครบรอบ 50 ปีของเจ้าอาวาสก่อนมีปัญหาส่งเสียงดังรบกวนชาวบ้านจนเกิดการถกเถียงกันของชาวบ้านที่จะดูลิเกและชาวบ้านที่ไม่พอใจลิเกส่งเสียงดังจนสุดท้ายคณะลิเกเล่นต่อไม่ได้ โดยเรื่องราวครั้งนี้ระบุว่าเจ้าอาวาสจัดให้มีลิเกฟรีมาให้ดูแต่ติดปัญหาส่วนหนึ่งที่เสียงดังรบกวนชาวบ้านแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ยกเลิกการแสดงจึงมีชาวบ้านส่วนหนึ่งไม่พอใจที่ไม่ได้ดูลิเกผู้นำชุมชนเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเข้าไปช่วยไกล่เกลี่ยให้ชาวบ้านทั้งสองฝ่ายด้วยผิดถูกในการจัดงานหรือมหรสพต่างๆคุยเคลียร์ให้ชาวบ้านพึงพอใจทั้งสองฝั่งด้วยก่อนชาวบ้านจะตีกัน เป็นเรื่องเกี่ยวกับงานวัด ที่วัดจัดงานครบรอบ 50 ปีของเจ้าอาวาสมีลิเกกุ้งสุธิราชชาวบ้านทุกคนก็มานั่งดูกันแต่จังหวะที่วงดนตรีกำลังแสดงอย่างสนุกสนานหมู่บ้านข้างๆได้ร้องเรียนแล้วโพสต์เฟซบุ๊กว่าวัดแล้ว ให้วงดนตรีหยุดเล่นชาวบ้านมีความรู้สึกไม่พอใจอย่างมาก ด้านเพจลิเกกุ้งสุธิราชวิรดาวงศ์เทวันโพสต์ชี้แจงว่ากราบขอโทษแฟนๆที่ตามไปให้กำลังใจกันมากมายที่วัดหัวกระบือด้วยนะครับที่ไม่สามารถแสดงต่อได้จนจบเพราะถูกร้องเรียนเรื่องเสียงที่ไปรบกวนบ้านใกล้เรือนเคียงที่อยู่ติดกับวัดเราเป็นศิลปินก็ทำตามหน้าที่ที่เขาจ้างมาเราก็ทำหน้าที่ในส่วนของเราแล้ว ส่วนของบ้านกับวัดที่จัดงานก็ขอให้หาทางออกร่วมกันถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับถือว่าเป็นงานแรกที่เพิ่งเจอแบบนี้ก็เป็นงงนิดหน่อยครับแต่ก็ขอขอบคุณแฟนๆที่เสียสละเวลาเดินทางมาให้กำลังใจกันนะครับไว้พบกันใหม่งานหน้าหวังว่าคงไม่เจอแบบนี้อีกแล้วครับ